อ่าครับ ก็เราก็จะอยู่กับข้อ เราก็จะอยู่กับ ข้อสอบ A NET ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ข้อที่ สิบหก ก็จากโจทย์เนี่ยคือเราต้องรู้ก่อนเลยนะครับว่า Z แล้วก็ค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ของ Z กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ Z คูณด้วยสังยุคของ Z เองนะครับ อ่า ต่อมาเราก็จะมาพิจารณาจากสิ่งที่เขาให้มานะครับ เขาจะให้มา นี่นะครับ อ่า เราจะพิจารณาจากบรรทัดแรกก่อนนะครับ คือสองพจน์ แต่เราจะคิดทีละพจน์นะครับ ก็คือพจน์แรกก็คือค่าสมบูรณ์ของ Z หนึ่งบวก Z สองเท่ากับสามนะครับ อ่า ก็พิจารณา ค่าสมบูรณ์ของ Z หนึ่ง บวกด้วย Z สอง เท่ากับสามครับ อ่า ทีนี้ก็ หลายคนจะสงสัยว่า อ่า เราจะเขียนค่าสมบูรณ์ของ Z กำลังสองก่อนทำไม ก็คือเราจะเอามาใช้ในตรงพิจารณานี้นะครับ ก็คือเราจะยกกำลังสองเลยนะครับ ก็จะได้ ตัวมันเองคูณด้วยสังยุคนะครับ เนี่ยครับ ถ้า อ่า ตัวมันเองคูณด้วยสังยุคนะครับ แสดงว่าเราจะได้ ตัว ตัวมันเอง ก็คูณด้วยสังยุค สังยุคของ ตัวมันเองนะครับ อ่า ทีนี้สามกำลังสองมันจะได้เก้านะครับ ต่อมานะครับ อ่า เราก็จะมาจัดรูป เราก็จะได้เป็น จัดรูปแล้วก็คูณกระจายคูณเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้เป็น อ่า เราจะได้เซตอันนี้คือเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณด้วยสังยุคของมัน บวกด้วย เซตหนึ่งคูณด้วย อ่า แล้วก็ นี่คือเซตสองคูณด้วยสังยุคของมันนะครับ ก็บวกด้วย อ่า แล้วก็จะมีสังยุค ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะให้เป็น สมการที่หนึ่งครับ ต่อมาเราก็จะมาพิจารณา เราจะพิจารณาตัวนี้ต่อนะครับ จะ อ่าเราก็จะทำเหมือนตัวแรกเลยนะครับ ก็จะคือยกกำลังสองนะครับ เราก็จะได้ตัวมันเอง คูณด้วยสังยุคของตัวมันเองนะครับ อ่า แล้วก็จะได้เก้าเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็กระจายคูณเข้าไปเลยครับ จะได้เป็นสังยุคของ แซด หนึ่ง คูณด้วยสังยุคของสังยุค แซด หนึ่ง นะครับ ก็จะกลายเป็น แซด หนึ่ง ธรรมดานะครับ อ่า ทีนี้ก็ลบกับสังยุคของ แซด หนึ่ง ลบคูณกับ แซด สอง อ่า ไม่มีสังยุคนะครับ แล้วก็ตัวหลังคูณหน้า แล้วก็หลังคูณหลังครับ ก็จะได้เป็นลบ แซด สอง แล้วก็ แซด หนึ่ง อ่า แล้วก็จะกลายเป็นบวกนะครับ แซด สอง คูณกับ แซด สอง อ่า แล้วก็เท่ากับเก้านะครับ ทีนี้เราก็จะให้มันเป็น อ่า เรายังไม่ให้เป็นสมการที่สองก่อนนะครับ เราจะมาเทียบกับสมการแรกนะครับ อ่า เราจะเทียบกับสมการแรกนะครับ ก็คือ นี่นะครับ เห็นไหมว่าสังยุคเนี่ย มันจะอยู่ข้างหน้า แต่สังยุคของสมการที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ข้างหลัง แต่สังยุคของสมการเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า เราจึงคูณเราจึงนำสังยุคเนี่ยมาใส่เพื่อให้มันสังยุคข้างหน้าหมดไปและให้เหลือเป็นสังยุคด้านหลังนะครับ ก็จะได้เป็น แซด หนึ่ง Z สังยุคแล้วก็อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้มันจะเหมือนกับสมการที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยให้สมการเนี่ยเป็นสมการที่สอง เราก็เลยนำสมการที่หนึ่งเนี่ยบวกด้วยสมการที่สองนะครับ อ่า เนี่ยครับ สมการที่หนึ่งบวกด้วยสมการที่สอง เห็นไหมครับว่ามันตัดกันได้ตรงไหน มันจะตัดกันได้ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะตัดกันเลยนะครับ แล้วก็มันจะได้เป็น อ่าครับ ก็เราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมาจาก มาจากนี่นะครับ ที่เราเขียนไว้ อ่า ก็คือ z คูณด้วยสังยุคของ z เนี่ย แล้วก็มันบวกกันสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนะครับ ก็จะมีสองตัว อ่า แล้วก็จะแปลงเป็นสองคูณด้วย เอ่อ ค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งกำลังสองแทนนะครับ อ่า ก็ z สองก็เช่นกันครับ ต่อมานะครับ เราก็จะแทนค่า z สองเนี่ย นี่นะครับ เราก็จะแทนค่า z สองเป็นสองนะครับ ก็จากที่โจทย์ให้มา ก็จะได้เป็นสองคูณด้วยค่าสังยุคของ z หนึ่งก่อนนะครับ เอ้ย ค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยแทนค่าเลยนะครับ ก็จะเป็นสองคูณด้วยสองกำลังสองครับ แบบสิบแปด อ่า จะได้เป็น อ่า ทีนี้ก็จะได้เป็นแปดนะครับ เท่ากับสิบแปด แสดงว่าค่าสังยุค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งกำลังสองเนี่ย จะเท่ากับห้านะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะนำค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งกำลังสองเนี่ยไปแทนค่านะครับ อ่า เราจะไปแทน ไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งก็ได้นะครับ อ่า ก็จะยกสมการที่หนึ่งมาเลยนะครับ อ่า แต่สมการที่หนึ่งนะเมื่อกี้นะครับ เราจะ อ่า เราจะแปลงค่าก่อนนะครับ ก็คือ แปลงนี้นะครับ แปลงสั่งแปลงด้วย z หนึ่งคูณด้วยสังยุคของ z หนึ่งเนี่ยให้เป็นค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งกำลังสองนะครับ เพื่อให้ง่ายๆก็เช่นเดียวกันกับ z สองเลยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะแทนค่า z หนึ่งกำลังสอง ค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งกำลังสองเท่ากับห้านะครับ ก็จะได้ห้านะครับ บวกกับ อ่า ทีนี้ z สองยกกำลังสองของเราเมื่อกี้ได้อะไรนะครับ ได้แปด อ่า ก็จะใส่แปดนะครับ ทีนี้ z หนึ่งด้วย z สองแล้วก็บวกด้วย z สองบวกด้วยสังยุค z หนึ่งจะเท่ากับ จะ อ๋ออันนี้จะเป็นแปดสี่แทนนะครับ อ่าก็จะได้เป็นศูนย์อ่า ทีนี้เราก็จะได้ สมการที่เราต้องการก็น่าจะครบแล้วครับ ทีนี้เราก็ไป พิจารณาจากโจทย์เลยนะครับ ก็ โจทย์ให้หา z หนึ่งค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งลบด้วยสอง z สองแล้วก็กำลังสองนะครับ อ่า จะได้เป็น ค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่ง ลบด้วยสอง z สอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ อ่า จะเท่ากับเท่าไหร่ จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็เราก็จะทำเหมือนที่ทำเลยนะครับ ก็คือ จะได้ ตัวมันเอง คูณด้วยสังยุค ของตัวมันเองนะครับ อ่า ก็เราก็คูณกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็น z หนึ่งคูณด้วยสังยุค ของ z หนึ่ง แล้วก็ ลบกับ สอง คูณด้วย z หนึ่งคูณสังยุค z สอง อ่า แล้วก็ ลบกับสองคูณด้วย z สองคูณสังยุค z หนึ่งครับ แล้วก็บวกกับ สี่ สัง z สองคูณด้วย สังยุคของ z สองนะครับ อ่า แล้วก็แทนค่าเลยนะครับ ก็ ตรงนี้ก็คือ ค่าสมบูรณ์ของ z หนึ่งกำลังสองนั่นเองครับ ก็จะได้เป็นห้า ลบกับ ตรงนี้เราได้มาแล้วนะครับว่า มันบวกกันเนี่ยมันจะได้ศูนย์ อ่า เราก็จะดึงลบสองออกมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ อ่า เราจะได้ในรูปของ การบวกนั่นเองครับ ก็บวกด้วย สี่ คูณด้วยเมื่อกี้ได้เป็นสี่นะครับ อ่า จะเท่ากับห้า คูณด้วยสองคูณศูนย์ก็คือศูนย์นะครับ บวกด้วยสี่คูณสี่คือสิบหก อ่า ทีนี้เราก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ดนั่นเองครับ ครับก็ ข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ